ใกล้จะถึงวันแม่แล้ว ขอเชิญชวนทุกท่านมาร่วมรับฟังบทเพลงแม่จ๋าหรือเพลงแม่มูล ประพันธ์โดยครูรักรักพงษ์ท่านประพันธ์ไว้ตั้งแต่วันที่ 22 กันยายน ปีพุทธศักราช 2510 ค่ะ เพลงนี้จะขับร้องโดยคุณแม่อุมาพรบัวพึ่ง นักร้องแผ่นเสียงทองคำพระราชทาน เรียบเรียงดนตรีใหม่โดยคุณหนึ่งจักรวาลเสาธงยุติธรรมค่ะ เตรียมพบกับรายการนับถอยหลังคอนเสิร์ต 90 ปี บูชาพ่อครูรักรักพงษ์พร้อมเปิดตัว MV เพลงแม่จ๋าและเบื้องหลังที่คุณแม่อุมาพรบอกว่าตั้งแต่ถ่ายทำ MV มาไม่เคยสมบุกสมบันเท่านี้มาก่อนเลยค่ะ มีการบันทึกเสียงที่ห้องบันทึกเสียงคุณหนึ่งจักรวาล มีการถ่ายทำ MV เพลงที่ราชธานีอโศกจังหวัดอุบล ไม่ว่าจะเป็นฉากผู้เฮ้าห่วมใจสาง น้ำตกผาแงน ชมต้นชุมแสงอายุมากกว่า 100 ปี ล่องเรือในแม่น้ำมูล ชมพระอาทิตย์ตกดินแสงสุดท้ายที่หาดบ้านใต้ ชมฉากเรือไทยรามมาจากสวยทุกฉาก ทุ่มเทแรงกายใจกับทุกซีนค่ะ
ตอนแรกคิดว่า ทำไมเพลงยากจังเราไม่เคยได้ยินนะคะเพลงนี้ไม่เคยได้ยินเพิ่งมาได้ยินนะฟังไปแล้วโอ้เพราะทั้งเนื้อทั้ง ทำนองทั้งความหมายของเพลง เพราะมากค่ะดีใจค่ะแล้วก็ภูมิใจที่ตัวเองเป็นผู้ร้องพยายามจะถ่ายทอด ให้มีความหมายมากที่สุดนะคะ จริงๆแล้วเพลงของพ่อท่านก็เป็นเพลงที่ทรงคุณค่าอยู่แล้วนะคะทุกเพลง แต่สำหรับเพลงนี้กับเพลงอื่นๆนะ เพลงนี้เป็น เหมือน เราพูดถึงความผูกพันระหว่างเรากับ แม่ อะไรอย่างเงี้ยค่ะลึกซึ้งกว่าเพลงอื่น
แล้วการที่ได้นำบทเพลงของครูรักรักพงษ์มาทำดนตรีใหม่โดยคุณหนึ่งจักรวาลเนี่ยแม่ต้อยรู้สึกยังไงบ้างคะ
ดีมากเลยค่ะด้วยว่า เอามาดัดแปลงใหม่ ให้ ทันสมัยขึ้นเพราะขึ้นเป็นไทยเดิมมั่งอะไรบ้างมารวมกันเนี่ยจะทำให้ คนสมัยใหม่เข้าถึงได้กับเพลงพวกนี้ ก็ดีค่ะ
เจ้าดอก ขจร
แล้วยังเตรียมพบกับคุณทิพวรรณ ปิ่นพิบาล นักร้องแผ่นเสียงทองคำพระราชทานอีกท่านหนึ่ง และซึ่งท่านเป็นผู้ร่วมริเริ่มโครงการนำบทเพลงอันทรงคุณค่าของครูรักรักพงษ์มาทำดนตรีใหม่และขับร้องใหม่ด้วยค่ะ อีกทั้งยังมีคุณภูริศ ปริวิทย์สุด นักร้องจาก The Golden Song Season 5 จะมาร่วมขับร้องหลายบทเพลง อย่างเช่นเพลงชื่นรัก ฟ้าต่ำแผ่นดินสูง อิ่มอุ่น รวมถึงพี่น้องเราชาววงคารวาสก็จะมาเล่นดนตรีให้แบบสดๆตลอดงานค่ะ เรามาร่วมกันทำให้บรรยากาศรายการนับถอยหลังคอนเสิร์ต 90 ปีบูชาพ่อครูรักรักพงษ์อบอุ่นอบอวลด้วยความรักของแม่กันนะคะ ติดตามรับชมได้ทาง Boonniyom TV ในวันพุธที่ 9 สิงหาคม 2566 นี้ ตั้งแต่เวลา 8:50 น.ถึงเวลา 10:50 น.โดยประมาณค่ะ
ยามทุกข์ระทมตรอมตรมหรือดี ยามทุกข์ทวีเจียนวายชีวา ชวนหวนให้ อาลัยไฟหา